สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตำถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ มีถั่วฝักยาวนะคะ ก็เครื่องปรุงน้ำปลา น้ำปลาร้าชูรสเกลือนะคะพริกมะนาวนะคะ ง่ายๆเลยนะคะค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะตำพริกนะคะ นี่พริกเราเตรียมไว้แล้วค่ะ ค่ะตำพริกเราใส่เกลือไปนิดนึง โอเค ค่ะเราจะใส่ชูรสนิดนึงด้วย ใส่ไปตอนนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าพริกของเราจะได้ตำง่ายนะคะ เพื่อนๆตอนนี้นะคะ เราก็จะหั่นตัวนี้ใส่นะคะ หั่นใส่ครกเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำค่ะ ตำถั่วเราให้มันนิ่มก่อนนะคะ ค่อยปรุงค่ะ ไม่ต้องให้เละมากค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็ปรุงเลยนะคะมะนาวของเรานะคะ เพื่อนๆก็บีบแล้วใส่ลงไปเลยก็ได้ เอาแต่น้ำก็ได้นะคะ แต่เราชอบเอาใส่ลงไปด้วยเพราะว่าถั่วของเราจะได้สดนะคะ ถ้าเปลือกมะนาวอยู่ในเทลงไปเลยบุบุก่อนนะคะบุบุมะเขือเทศลูกเล็กนะคะ ไม่ต้องปาดเขาก็ได้ ไม่ต้องหั่นเอาบุบุอย่างนี้เขาก็แตกแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงนะคะ น้ำปลา น้ำปลาร้า นี่ คุณผู้ชมคะขออภัยด้วย เปิด นี่ โอเค
แต่พวกนี้มันเกิดมันไปรับของ ฮะเขาแป้งให้ความเสร็จ
She's melting it. Tell her to put it back in the freezer.
คุณผู้ชมก็โอเคแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็
Not melt.
ตักขึ้นเลยนะคะ ตำถั่วง่ายๆเนาะ ใครๆก็ตำได้เนาะค่ะคุณผู้ชมนี่ กินกับข้าวเหนียวนะคะ อร่อยมากๆค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะตำถั่วฝักยาวค่ะ โอเคขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ ขอบคุณมากขอบคุณมากมากจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บาย คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะจะพาตำถั่วแซ่บๆนะคะ ขอเชิญชมขั้นตอนการตำเลยค่ะ